สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ เดี๋ยววันนี้มางานเปิดตัว MSI Notebook ตัวใหม่นะครับ แล้วก็เป็น CPU ตัวใหม่จากทาง Intel เป็น Intel Gen สิบ นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
ครับแล้ววันนี้มี ถ่ายทั้งวันออกแป๊บเดียว
ครับ
ในจังหวะนี้ก็นั่งรออีกแป๊บนึงนะ
อ่ะตอนนี้มาถึงช่วงที่เขาปล่อยให้ผมลองเล่นลองดู Notebook แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูอย่างไวๆ เดี๋ยววันนี้เอาเป็นแค่ preview ก่อนนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลย นี่คือ MSI Modern สิบห้า นะครับ MSI Modern สิบห้า ตัวนี้ผมไลฟ์ไปแล้วนะครับ Modern สิบห้า ตัวนี้คือคือตอนนี้เป็น Core ไอ ห้า จริงๆมีทั้ง ไอ ห้า ไอ เจ็ด นะครับ ถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ยผมเรียกว่าเป็นตัวรุ่นเล็กแล้วกันนะครับ เป็นสาย Creator มันจะมี Modern กับตัว Prestige Prestige อยู่ตรงนี้ ซึ่งตัว Modern เนี่ยจะไม่มีการ์ดจอจะใช้การ์ดจอ Integrated การ์ดจอของ Intel คือเป็น Intel Graphics ยู เอช ดี นะครับ ตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้ว พรีวิวในไลฟ์นะครับอ่ะมาดูพอร์ตด้านซ้ายนะครับ ยู เอส บี สอง พอร์ตนะครับ แล้วก็พอร์ต Micro เอส ดี นะครับ อยู่ หนึ่ง ที่เหลือก็คือฝั่งซ้ายก็คือจะเป็นอะแดปเตอร์มี เอช ดี เอ็ม ไอ มี ยู เอส บี Type C แล้วก็ ยู เอส บี สาม แล้วก็มี Combo Jack นะครับ คือตัว Modern ตัวนี้นะผมชอบตัวหนึ่งตรงที่มันสามารถนี่กางออกมาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้ แล้วก็เล็กเบาพกง่ายนะครับ สีดำอันนี้สวยมากนะครับ แล้วก็โลโก้ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็น เอ่อจากสีที่มันเงินเงินกลืนกลืนหายไปกับตัว body เนี่ย ตอนนี้มีสีขาวแล้วนะครับทำให้เห็นโลโก้ชัดขึ้น แค่นั้นเองนะครับ ตัว body เป็นโลหะทั้งหมดนะครับ ดูพรีเมียมมากๆ อ่ะ นี่คือตัวที่หนึ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือ Prestige สิบสี่ นะครับ ไอ้พวกนี้เป็น Notebook ตัวเล็กนะครับ แต่ว่าไอ้ตัว Series Prestige นะครับ มันจะมี นี่ มันจะเห็นโลโก้ NVIDIA ตรงนี้เห็นไหม หมายความว่ามีการ์ดจอแยก อ่า แต่ว่ามันเป็นซีรีส์ เอ็ม เอ็กซ์ อ่ะ ผมจำไม่ได้ว่ามันจะมี encoder ของ NVIDIA หรือเปล่านะ เพราะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ รุ่น จี ที เอ็กซ์ จะมี encoder ตัว NVENC แต่ถ้าเป็น เอ็ม เอ็กซ์ มันอาจจะไม่มีถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดผมได้เครื่อง เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ ตัวเครื่องนะครับกางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมือนกันแบบนี้อ่ะดูพอร์ตด้านข้าง ฝั่งขวานะครับมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง อันนะครับ combo jack เหมือนเดิมนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับแปลกนิดนึงนะครับ ตรงที่เขาจะ lean มาให้เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C สอง อันเลยนะครับ เป็น สามจุดสอง นะครับ แต่ว่าสามารถชาร์จไฟเข้าได้ทั้งคู่ อ่า อันนี้สะดวกมาก คือไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ ใช้สาย ยู เอส บี Type C ชาร์จเข้าได้เลยนะครับ แล้วก็มีสล็อต micro เอส ดี card แค่นั้นนะครับ ทั้งไอ้สองตัวนี้มันเป็นเครื่องที่เบานะครับ ซึ่งผมชอบตรงนี้มาก เบาแล้วก็กางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เวลานำเสนอ present ผลงานเนี่ยมันง่ายนะครับ แต่ว่าชอบ Modern สิบห้า มากกว่า เพราะว่ามันไม่ได้กางซ้อนชั้นแบบเนี้ยไอ้นี่มันกางเหมือนแบบอยู่คนละชั้นกับแบบเนี้ยเออ มันจะได้ feeling คนละอย่างกัน แต่ถ้าเป็น Modern สิบห้า คือมันกางมันเป็นแผ่นเดียวกันไง เออ มันดู มันดูเท่กว่า อย่างเงี้ย แล้วเบาด้วย ดังนั้นไอ้สองรุ่นเนี้ย position คือเหมาะกับงานทั่วไป เอาไปไลฟ์เอาไป record ได้ คนเอาไปตัดต่อทำงานทั่วไปได้ คนเอาไปแต่งภาพได้ ถ้าอยากให้สีตรงต่อออกจอนอกได้ไม่มีปัญหานะครับ เล่นเกมไม่แนะนำทั้ง สอง ตัวนะครับ ถ้าเครื่องไหนให้แรมมาแค่แปดกิกอัพเป็น สิบหก ไปเลยนะครับ อ่ะ หมด สอง ตัวนี้มาดูตัวต่อไป ตัวนี้คือตัว A เลยครับ คือนี่คือตัวไฮไลท์ของงานเลย นี่คือ Creator สิบเจ็ด นะครับ ตัวท็อปเลย ทั้งหมดที่เปิดตัวในงานนี้นะครับ คือ Intel Gen สิบ นะครับ รหัส สิบ นำหน้านะครับ ตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ หนักพอสมควร ตัวนี้กางได้ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ กางได้ประมาณเนี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะครับ เป็น Intel Gen สิบ เป็นการ์ดจอแยก ถ้าผมจำไม่ผิดการ์ดจอแยก น่าจะเป็นตัว สองศูนย์เจ็ดศูนย์ ด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้สเปค ซี พี ยู มันก็คือจะเป็นรหัส H นั่นแหละ เป็นรหัส H ถ้าเป็นตัวเล็กๆ พวกนี้มันจะเป็น ซี พี ยู รหัส U มันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็น Ultra Low Voltage กินพลังงานน้อย เน้นพกพาทำให้เครื่องบางได้ แต่พวกนี้มันเป็นรหัส S มีประสิทธิภาพสูง ประเด็นคือ ซี พี ยู แรงนะครับ ทีนี้ point มันไม่ได้อยู่ตรง ซี พี ยู point อยู่ตรงจอ จอตัวนี้เป็นจอ สี่ เค เอช ดี อาร์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Adobe อาร์ จี บี หรือใกล้เคียง แล้วก็เขาบอกว่าตัวนี้ความสว่างมากกว่าพันนิต มากกว่าพันนิตมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าถ้าเกิดเราไปที่สว่าง เราไปสตูดิโอไปร้านกาแฟที่มันสว่างมากๆ ถ้าเป็นในจอเล็กๆพวกนี้โดนความสว่างของสภาพแวดล้อมภายนอก มันจะเห็นจอไม่ค่อยชัด ความสว่างของจอเนี่ยมันเร่งสู้แสงได้ ออกไปกลางแดดเห็นจอยังชัดอยู่ คือมันเร่งความสว่างจอได้สูงมาก นี่ความสว่างแบบต่ำสุดนะครับ ประหยัดพลังงาน แล้วก็สูงสุดคือสว่างโคตรๆนะครับ มากกว่าพันนิต แล้วก็ตัวนี้ยังใช้เทคโนโลยี Mini แอล อี ดี ด้วยตัวแรกของโลกนะครับ ตัวนี้เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในรีวิวแยกนะครับอ่ะมาดูพอร์ตตัวนี้กันก่อน พอร์ตตัวนี้มี ยู เอส บี สามจุดสอง นะครับ สามจุดสอง ทั้งคู่นะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็เป็น Type A แล้วก็พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้ต่อออกจอนอก ส่วนอีกฝั่งนะครับ พอร์ตหนึ่งเนี้ยมันยังใช้อะแดปเตอร์ตัวใหญ่ของทาง MSI อยู่นะครับ มีพอร์ตแลนมาให้ครบพร้อมนะครับ live stream ก็คือต่อสายแลนเลยผมแนะนำ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี แล้วก็พอร์ต Micro เอส ดี card แยกหูฟังกับไมค์มาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ดีมาก เรียกว่าตัวนี้พอร์ตครบสเปคแรงการ์ดจอแยกจอดีอ่าแต่ถ้าถามว่าแต่งภาพได้ไหมอันนี้แล้วแต่เป็นเรื่องของการ calibrate โดยพื้นฐานสเปคจอมันสูงนะครับ มันก็จะได้ให้ความใกล้เคียงของสีมาตรฐาน เอส อาร์ จี บี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่พอสมควร แต่สุดท้ายถ้าเอาไปใช้เดิมๆ ผมยังไม่แนะนำให้เอาไปแต่ง คุณต้อง calibrate ก่อนจำไว้นะ ถ้าแต่งภาพซีเรียสต้อง calibrate ถ้าไม่ซีเรียสใช้ได้เลยนะครับ และถ้าซีเรียสหนักกว่านั้นคือต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ออกไปจอนอกไปซื้อจอแยกสำหรับการแต่งภาพโดยเฉพาะแบบจอใหญ่ๆอ่ะอ่าแล้ว calibrate จอนั้น อันนั้นจะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าเน้นพกพาไอจอนี้ถือว่าสเปคสูงที่สุดแล้วนะครับในโลกตอนนี้นะครับ touchpad กว้างนะครับ มี numpad มาให้ด้วยนะครับ จอเป็น ดี ซี ไอ พี สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ คือรองรับนะครับ แต่ว่าคุณต้องไป calibrate นะ อย่าลืมเรื่องจอ จอตัวนี้ถือว่าไฮไลท์เลย อ่ะหมดแล้ว อันนี้คือซีรีส์ของ Creator นะครับ ทีนี้มาดูตัวต่อมา อันนี้คือ Prestige นะครับ แต่ว่าเป็นสีชมพูนะครับ สวยมาก Prestige ก็คือเมื่อกี้ตัวสีขาวใช่ไหมอันนี้สีชมพูสเปคเดียวกันเลย ก็คือเป็น Intel Gen สิบ เหมือนกัน แต่เป็นรหัส U แล้วก็มีการ์ดจอแยก ไอตัวนี้เป็น เอ็ม เอ็กซ์ ตัวใหม่แล้วเป็น เอ็ม เอ็กซ์ สามสามศูนย์ นะครับ สามสามศูนย์ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขามี NVIDIA Encoder ตัว NVENC มาให้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีก็คือมันจะไปอยู่ในรุ่น จี ที เอ็กซ์ หรือ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ พอทุกอย่างเหมือนกับ Prestige เลยนะครับ อ่ะ สีชมพู ทั้งตัว Prestige ทั้งตัว Modern นะครับ มีทั้ง Core ไอ เซเว่น แล้วก็ Core ไอ ห้า นะครับ รหัส U นะครับ ส่วนไอ้เจ้าตัว Creator เนี่ย มันจะมีทั้ง ไอ เซเว่น ไอ ห้า เหมือนกันนะครับ เป็นรหัส H นะ อ่ะ ประมาณนี้หมดละในส่วนของ Creator ต่อไปเดี๋ยวไปว่าส่วนของตัว Gaming อ่ะ ทีนี้เป็นฝั่ง Gaming นะครับ ฝั่ง Gaming เริ่มที่ตัวไฮไลท์ อันนี้คือตัวรางวัลจากงาน ซี อี เอส นะครับ ได้รางวัล ซี อี เอส Innovation Award นะครับ ที่ผ่านมานะครับ ก็คือตัว GE หกหก โอ้โห หนักพอสมควร คือเห็นเป็นเครื่องเล็กๆ แบบนี้นะ ไม่มี numpad แต่ว่าหนัก หนักพอสมควร แสดงว่าแน่นจริงๆนะครับ พอร์ตมีทั้งหมด สาม ฝั่งนะครับ ฝั่งซ้าย ด้านหลัง แล้วก็ฝั่งขวานะครับ มันเหมือนเอาซีรีส์ จี ที มายัดไว้ในตัวนี้เลย แล้วทำให้เล็กลงนะครับ ถ้าเป็น จี อี ซีรีส์ก่อนคือมันจะมี numpad ด้วย ก็จะวางก็จะแบนๆ ยาวๆหน่อย แต่รุ่นนี้เน้นว่าเอา จี ที มาย่อเลยนะครับ เห็นชัดที่สุดครับ ตรงนี้มันจะมีแผงออร่าออโรรานะครับ เป็น อาร์ จี บี Light นะครับ ปรับได้นะครับ แสงสวยทั้งแผงเลยนะ จอนะครับ กางไม่ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ กางได้แค่นี้นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ตัวนี้คือสเปคเป็น Intel Gen สิบ รหัส H เหมือนกันนะครับ การ์ดจอก็แยกไปจะเป็น หนึ่งหกหกศูนย์ Ti หรือ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็มีให้หลายสเปคไปว่ากันนะครับ มาดูพอร์ตครับ พอร์ตด้านข้างนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็เป็น ยู เอส บี Type A นะครับ ยู เอส บี Type C แล้วก็ Combo Jack นะครับ Combo Jack Mini สามจุดห้า มิล ถัดมาฝั่งนี้นะครับ ก็เป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง เหมือนกันนะครับ เป็น ยู เอส บี Type A สอง อัน และที่เจ๋งที่สุดนะครับ ก็คือมีพอร์ต เอส ดี Card Reader มาให้ด้วย ซึ่งไอพอร์ต เอส ดี Card Reader เนี้ยไม่มีรุ่นไหนที่เปิดตัวนี้มีเลยนะครับ มีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ซึ่งเป็นพอร์ตที่ผมชอบมาก เวลาเราทำงานเราถ่ายรูปเราถ่ายคลิปวิดีโอ เราเสียบเข้าอันนี้ได้เลยแล้วทำงานต่อเลยนะครับ แล้วที่เหลือก็เป็นช่องระบายความร้อนละ มาดูด้านหลัง ด้านหลังตอนเปิดนะครับ มันจะมีเว้นสันตรงนี้ไว้นะครับ คือสันสั้นๆ ถ้าเป็นตัว จี ที สันจะหนาประมาณนี้เลยนะครับ เอาไว้ระบายความร้อน ตัวเครื่องเหมือนเอา จี ที มาย่อจริงๆอ่ะ คือทรงเดียวกันเลยนะครับ อ่ะ ดูพอร์ตด้านหลังครับ ก็จะสามารถต่อออกจอแยกได้ก็คือเป็น Mini Display Port นะครับ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ มีพอร์ต LAN มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แต่ไอ้ body สีส้มเนี้ยเป็น Limited Edition นะครับ มันจะมีตัว GE หกหก แบบธรรมดาด้วย GE หก Rider นะ แต่นี่ตัว Limited Edition สวยมาก มีสีส้มปาด หน้าตาเป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็นตัวทาง demo อยู่นะครับ ยังไม่มีคีย์ภาษาไทย แต่ว่าเดี๋ยวเปิดตัวอีกสักประมาณ เดือนหนึ่งเดือนหน้าเนี้ยเดี๋ยวก็จะมีเปิดตัวตัวเต็มตัวจริงมาละนะครับ โดยหลักๆโดยสเปคนอกจากข้างไส้ในที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ก็คือจอเนี่ยเป็นจอ ไอ พี เอส นะครับ สามร้อยเฮิร์ตซ์คือสำหรับ gaming เลย ไฟ อาร์ จี บี นี่มี per key เลยนะครับ แล้วก็มีออร่าข้างหน้าสวยมาก เนี่ยสมมุติถ้าวางบนพื้นแบบนี้มันก็จะเป็นแสงออร่าสะท้อนสวยนะครับ เรียกว่าเล็กหนักแน่นเลยตัวนี้ โดย detail เดี๋ยวค่อยไปว่ากันตอนผมถ้าเกิดว่าได้มารีวิวนะครับ อ่ะอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายละ ตัวนี้คือรุ่น จี เอส นะครับ จี เอส Stealth นะครับ จี เอส เนี่ยเป็นรุ่นที่ผมชอบมากตั้งแต่ จี เอส หกสิบสาม ที่ผมใช้อยู่ แต่ว่าอันนั้นของผมเป็นรุ่นใหญ่ที่มันมี numpad แต่ จี เอส ตัวนี้เปิดตัวมาไม่มี numpad นะครับ ก็คือจะเล็กบางเบาเลย แต่จริงก็คือหนักอยู่ดี แต่ถ้าเทียบกับซีรีส์ gaming นี่คือตัวที่ยัดสเปค gaming ทุกอย่างเหมือนรุ่นพี่ แล้วมาทำให้เล็กและเบาที่สุดนะครับ คือถือมือเดียวอย่างเงี้ยหนักไม่ไหวนะครับ ต้องถือสองมือ แต่เล็กที่สุดแล้ว ชอบมากที่จอมันกางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้ ชอบโคตรๆนะครับ ชอบโคตรๆแล้วก็เหมือนเดิมคีย์บอร์ดเป็น Fully อาร์ จี บี นะครับ per key อ่ะมาดูพอร์ตด้านข้างกัน ด้านข้างนะครับ มีอะแดปเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ยู เอส บี Type C เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี Type A มีแค่ สองฝั่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมี combo jack นะครับ ไม่แยกมีพอร์ตไมค์พอร์ตหูฟังแล้วเหลือแค่พอร์ตเดียวเป็น combo jack นะครับ แล้วก็ Type C Type A สอง อันนะครับ แล้วก็เป็นพอร์ต LAN แค่นี้เลยนะครับ ข้างหลังไม่มี ข้างหลังเป็นรูระบายความร้อนธรรมดานะครับ โลโก้เป็นสีดำนะครับกลืนไปกับผิวเลย มองแทบไม่เห็นเลยนะครับ อาจจะมองไม่เห็นไม่เป็นไรนะครับ โดยตัวเครื่องเนี่ยมันแค่นี้เองนะครับ สวยชอบแต่ว่าหนักนะครับนะอันที่น่าจะเหมาะกับเกมเมอร์ที่อยากจะพกพาจริงๆ ไม่อยากจะพกกระเป๋าใหญ่นะครับ เพราะถ้าเกิดเป็นตัว จี อี นี่มันจะค่อนข้าง หนักพอสมควร G ตัว จี อี แม่งใช้ทำงานก็ได้นะ ตัว จี เอส นี่ไม่มีพอร์ตติด card reader นะครับ แต่ทุกตัวเนี่ยความเป็นตัวเล็กเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ คือตรงนี้ touchpad ตัวนี้เป็น touchpad ขนาดมาตรฐานนะครับ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น touchpad แบบใหญ่เหมือนฝั่งตัว Prestige แล้วก็ตัว Modern นะเป็น touchpad ใหญ่ อันนี้ผมชอบ ตัว จี เอส นี่หมดละ ทีนี้มาว่าโดยฟังก์ชันของฝั่งไอตัว Gaming เนี่ย สิ่งที่เขาทำเพิ่มมาโดยตัวฮาร์ดแวร์ก็คือพัดลมระบายความร้อนเป็น Cooler Boost ห้า ซึ่งพัดลมเดิมๆจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วมันจะทำให้บางลง มันบางลงถี่ขึ้นเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง มิล เพิ่มฟินให้เยอะขึ้น คือเพิ่มจำนวนใบพัดให้เยอะขึ้นอ่ะ มันก็จะตักลมกวาดลมเข้าไปได้เยอะขึ้นนะครับ ได้ละเอียดขึ้นด้วย มี AMD หลุดมาตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็เปิดตัวใหม่เหมือนกัน จากตัว Alpha สิบห้า ตัวที่ผมเคยไลฟ์ไปแล้ว preview ไปแล้วนะครับ แต่ตัวนี้มันคือตัว Bravo นะครับ Bravo Bravo คือ AMD Ryzen Gen สี่ นะครับ สี่พันเจ็ดร้อย นาโนเมตร แรงมากๆ ก็คือพอร์ตอะไรก็คือมาตรฐานเหมือนเดิมอะ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี สอง ช่อง แล้วก็มีพอร์ตต่ออะแดปเตอร์ ส่วนข้างๆนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่แยกพอร์ตไมค์พอร์ตหูฟังไมค์ด้วย พอร์ต ยู เอส บี สาม Type C พอร์ต LAN ครบนะครับ ติดอย่างเดียวนะครับ ไอ้เจ้า Alpha สิบห้า มันให้ card reader มาให้ card reader ของ เอส ดี card แต่ไอ้ตัวนี้ไม่มีนะครับ แต่สิ่งที่ได้มาคือความแรงครับ ความแรง <laughs> ยังใช้การ์ดจอ ห้าพันห้าร้อย เหมือนเดิม Radeon อาร์ เอ็กซ์ ห้าพันห้าร้อย แล้วก็เป็น Ryzen Gen สี่นะครับ สี่พัน นะครับ รหัสโดยละเอียดเดี๋ยวค่อยดูนะครับ รอเขาส่งมาก่อน อ่ะ ประมาณนี้ นี่คือซีรีส์ Bravo เป็น Bravo สิบเจ็ด นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลของงาน MSI วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสินค้าเปิดตัว MSI ส่ง Notebook มา เดี๋ยวผมจะทยอยไล่ preview ไล่ test ไล่ทำงานให้ดูของทุกๆตัวที่เขาส่งมาแล้วกันนะครับ หลักๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากดู Notebook ไอตัวที่ผมว่าไปทั้งหมดเนี่ย มันทำงานได้ตั้งแต่ตัว Modern สิบห้า ละ ซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างสเปคเล็กสุด แต่เป็นสเปคเล็กที่ยกขึ้นมาอยู่ระดับงานกลางๆ ก็คือครอบคลุมงานทั่วไปได้เกือบหมดแล้วนะครับ ไอตัวนี้ผม preview ไปแล้วแม่งชอบมาก ไซส์อ่ะมันเท่ากับตัว จี เอส เลย แต่ว่าไม่ได้เน้นเล่นเกมนะ แต่เนี่ยมันเบา มันเน้นเบานะครับ ชอบรู้ดูดี ตั้งแต่ตัวนี้คุณสามารถเอาไปใช้งานทั่วไปได้หมดเลย ไลฟ์ก็ได้ เอาไป record ก็ได้ ถ้าจะพูดถึงตัดต่อ เอาไปเอาไปตัดต่อก็ได้ เอาไปแต่งภาพก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ตอน render มันจะช้านิดนึง เพราะมันเป็น ซี พี ยู รุ่นเล็ก แต่ตอนทำงานอ่ะทำได้ ตัดซอยได้ อ่า มันอาจจะซ้อน layer ได้ไม่ได้หลายชั้นมาก ก็คืออาจจะประมาณ หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น แล้วก็ใส่เทคอะไรอย่างเงี้ยสบายๆ พอเพียงกับการทำคอนเทนต์ทั่วไป ที่เหลือถ้าเกิดว่าอยากได้ render ไวกว่านี้แรงกว่านี้ ก็หาไปหา ซี พี ยู ไอ เซเว่น Gen สิบ รหัส H อ่า ตามท้ายด้วย H เพราะไอตัวเล็กเนี่ยมันคือรหัส U มันเป็น Ultra Low Voltage เน้นน้ำหนักเบา แค่นั้นนะครับ ซื้อ Notebook ไม่ยากไม่ต้องซีเรียส ซื้อใหม่ตอนนี้ทำงานทั่วไปได้แทบทั้งหมดแล้วนะครับ เลือกที่ชอบเลือกที่ชอบต้องมาจับมาลอง ก็โดยรวมของวันนี้ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวรีวิวให้ดูติดตามมาด้วย ไปละ สวัสดีครับ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่าง inbox เข้าไปในเพจแล้วเดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้หมด สวัสดีครับ